อ๋อสวัสดีครับแม่ครู่คร
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ับ
แม่ครู
ค่ะ ไอ้มีแต่อันได้ อัดคลิปมาให้เนาะบ่ได้มาพี่
ฝันไปฝันไปฝันไป
กับฝันดีอยู่เนาะค่ะกับเลขของปู่ดำเนาะค่ะกับยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะก็มีแต่ตัวเน้นเนาะค่ะ เมื่อวานนี่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปของปู่ดำบ่เนาะ ลาวเขาบ่แม่น3ตัวเด้อค่ะ5 ตัว
อ่าตัว ในเบิงอยู่ค่ะ
เล่าเขาหาตัวเลยเด้หมู่บ้านนี้ค่ะ มึงเด้อค่ะนี่
มัน 087กับ05นะคะกับ 50
แม่นค่ะเขาเบิดจุตูเลยเนาะค่ะทั้ง 3ตัว2ตัว
แม่
ค่ะแต่ว่าเพิ่นให้ไทยเนาะค่ะมันก็ไปออกลาวแต่ว่าก็มันแม่ครูก็ยังมั่นใจอยู่ว่า คงจะมาไทยอยู่คือเก่าเนาะค่ะ
ค่ะ
กับมึงเนาะค่ะเพิ่นว่าออกลาวแล้วสิออกไทยบ่เนาะเพิ่นว่ากับเฮากับมาเมืองว่าเลขตัวใดที่ยังบ่ทันได้ออกเด้อค่ะก็จะเป็น07แล้วก็75เด้อค่ะ58 จังซี่เนาะค่ะ08จังซี่เนาะค่ะแต่ว่าเลขของปู่ดำเด้อค่ะ
08 นำเนาะค่ะแม่
ตอนนี้0ยังสวยเนาะค่ะ0ก็ยังสวยคือเก่าเพิ่นก็ว่า0สวยที่สุด0อยู่ข้างหลังเด้อค่ะ
ศูนย์สวยที่สุด
ค่ะ0ยังอยู่ข้างหลัง
อ๋อครับ
เพิ่นบอกว่า ให้ระวังแต่เลข6เนาะค่ะเลข6เฮาสังเกตเมืองว่า วันนี้ปูเด่นอยู่เด้ เด่นเลข6อยู่เด้ คือเพิ่นขีดเส้นใต้เลข6ให้เฮาแต่ว่าแม่ครูมานั่งสังเกตเมืองว่า มันบ่มี6เนาะค่ะที่เพิ่นจับคู่ให้บ่มี6เนาะค่ะแต่ก็ให้ระวังเด้อค่ะให้ระวังเก้าเป็น6เนาะค่ะเพราะว่าเลขขู่ดำ6กับ9
ค่ะ ตัวเดียว
เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะก็คืออยู่จังซี่เด่นที่สุดก็คือ82เนาะค่ะ
อืมครับ 82เนาะ
ค่ะ
อืม
แม่ครู่ได้ไปไหว้ปู่อือลือเนาะค่ะได้ไปไหว้ปู่อือลือกะได้ส่งคลิปมาให้เมืองเนาะค่ะที่ว่า แม่ครู่ก็ได้อัดคลิปมาเนาะค่ะว่า
ครับ อ๋อ
แม่ครู่ไปไหว้ขอพรจากปู่อือลือได้ตัวใดจังซี่เนาะค่ะแม่ครู่ขอพรเพิ่นว่า ถ้าเลขของปู่ดำ ออกตัวใดแม่ครู่เอาคำว่าออกได้ค่ะออกตัวใด ขอให้ข้าพเจ้าจับตัวนั่นออกมาเนาะค่ะก็ขอปู่อือลือบอกลูกบอกหลานแน่เด้อแม่ครู่จับได้ตัวนี้เลยค่ะ
ครับ 80
80เลยค่ะ
อ่า
จับได้ตัว80เลยจากปู่อือลือเนาะค่ะไปว่างเพิ่นเนาะค่ะก็คือ ไปดอนโพเนาะค่ะไปเกาะดอนโพเนาะค่ะแม่ครู่ก็ไปล่วงให้แล้วก็จับได้80เนาะค่ะซึ่งตัวแม่ครู่เองก็จัดหนักจัดเต็มได้ลอตเตอรี่หลายใบเลยเด้อค่ะตอนนี้แม่ครู่จับอยู่แค่2คู่ก็คือ80กับ70นี่แหละค่ะเอามา
ครับ
ลอตเตอรี่เนาะค่ะลอตเตอรี่แม่ครู่ได้หลายใบเลยเด้อค่ะ ถ้าFC มากคือแม่ครู่ก็ลองเอาไปจับมือเนาะค่ะส่วนตัวก็มากเนาะค่ะ อีกตัวหนึ่งที่แม่ครู่มักล่องลงมากก็คือ75กับ58เนาะค่ะ75เนาะค่ะแล้วก็58แม่ครู่มักแต่ว่าตัว2ตัวนี้แม่ครู่จะล่องจักหน่อยเนาะค่ะจะล่องจักหน่อยก็คือ58แต่ถ้าเป็นเลขบ่ติดศูนย์แม่ครู่จะจับอยู่ที่7557เนาะค่ะค่อนข้างที่จะหนักอยู่เนาะค่ะอันนี้คือแม่ครู่ซื้อลอตเตอรี่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะอีกตัวหนึ่ง ก็คือ82ที่เพิ่นเน้นหนักให้เนาะค่ะแม่ครู่ได้เอาเลขชุดนี้ล่ะค่ะหื่นหิงแม่ครู่ฝันว่า แม่ครู่ได้ไปทำบุญเนาะค่ะได้ไปทำบุญแล้วก็เอาเข่าไปถวายแม่ค่ะเอาเข่าสองกว่าคู่ไปถวายพระเนาะค่ะพ่อไปฮอดเนาะค่ะพ่อไปฮอดเข่าสองคู่น่ะเหลืออยู่แค่
อืม
เครื่องคู่แม่ค่ะเหลืออันละเครื่องคู่เอาเลยเอามาร่วมกันเนาะค่ะเอามาร่วมกันแม่ครู่เลยพากันตีเนาะค่ะหมู่บ้านนี่ว่า พระนี่สิเป็น9หรือสิเป็น8มีน้องคนข้างบ้านตีให้8778เนาะค่ะเพื่อสิออกเล่าวซะบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะนี่แม่ค่ะเพิ่นเอาไปหมู่บ้านนี่เนาะค่ะ ก็ได้เพิ่นก็ได้ตัวนี้ล่ะค่ะเพิ่นเสียดายอยู่ว่าบ่เอาเบิดทั้ง3ตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับเล่าอ๋อ
เนาะค่ะ
ออกลาวเนาะค่ะสามตัวแมันบ่
เมื่อไป 3ตัวตรงๆแล้วก็2ตัวอีกไหมค่ะ 5ตัว
ห้าตัวเลยค่ะ
โอ
แตกคนนี้
้
เล่า
สามตัวแล้วก็สองตัวเนาะ
ค่ะ 5ตัวแตกบ่แม่นแต่3ตัวแตกเด้ค่ะแต่ว่าแม่ครู่บ่ได้ดอกค่ะบ่ได้เพราะว่า
จ้า
สำหรับลาวนี่แม่ครู่ก็อัน เฮ็ดบ่เป็นไหมค่ะ
ค่ะ
มีแต่บอกซื่อๆเนาะค่ะเฮ็ดบ่เป็นค่ะ เลขของปู่ดำแม่ครู่ก็ได้ กับมึงแล้วเนาะค่ะคือเพิ่นวงกลมให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะวงกลมให้เรียบร้อยเน้นหนักให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเหลือตะล่อว่า จะเข้าหรือจะหลุดเข้ากับมาเมืองว่าเลขตัดของปู่ดำจะอยู่ไหมเนาะค่ะตัดที่4เนาะค่ะงวดนี้งวดที่แล้วตัดที่7ก็อยู่เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เพิ่นตัด4เนาะค่ะกับมาเมืองว่าเลขตัดของเพิ่นสิอยู่บ่เนาะค่ะ แล้ว0สวยที่สุดในตอนนี้แต่ว่า6นี่เพิ่นจะบ่เว้าถึงเนาะค่ะ แต่ที่เพิ่นเว้าถึงเนี่ยแม่ครูจะอธิบายอีกคือ เฮาได้ไปส่งอยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ เฮาไปได้ส่งอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นบอกว่า ถ้าศูนย์ไม่อยู่ข้างหลังมันจะมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ แบบนี้หมายถึงว่าเป็นหลักร้อยเนาะค่ะที่เพิ่นอธิบายให้ลูกศิษย์เพิ่นฟังเนาะค่ะคือมันจะเป็นอันนี้อยู่หลักร้อยและอันนี้ที่1อันนี้อันที่2เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ
เขียนเลขหนึ่งกับสองนำ
ค่ะมันจะเป็น 085 ถ้าบ่แม่นถ้าศูนย์ไปอยู่ข้างหลังตัวนี้มันสิมาแทนจังสี่เนาะค่ะ ตัวนี้จะมาแทนจะมาเป็นอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะก็คือมันจะเป็น685 เนาะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
685หรือว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะตามที่ลูกศิษย์เล่าให้ฟัง680 670จังซี่เห็นไหมค่ะค่ะคือเอา6มาแทนเนาะค่ะถ้าตัวนี้ถ้าเปลี่ยนเลขศูนย์มันมาอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะมันสิมาอยู่ข้างหน้าเพิ่นว่ามาอยู่ข้างหน้าคือหลักร้อยเนาะค่ะเอามาหลักร้อยเพิ่นว่าอันนี้อยู่ข้างหน้าอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองหมายถึงว่าศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะค่ะเพิ่นสิว่าอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะถ้าศูนย์ได้มาอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าศูนย์มันไปอยู่ข้างหลังขันสมมติว่ามันเป็น8070ตัวนี้มันสิมาแทนอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะอันนี้ FC จะเข้าใจเนาะค่ะคือแม่ครู่ก็ได้สอบถามลูกศิษย์คักแล้วเพราะว่างวดที่แล้วเนาะค่ะ คำภาพาโชคนี่แหละค่ะเป็นผู้นั่งฟังแต่บ่บอกหมู่บ่บอกฮอดแม่ครู่เนาะค่ะว่าปู่บอกว่าปู่มองเห็น 19
บอกก็เบิด
จ้ะ
อยู่ข้างบนเนาะค่ะเพิ่นจะเอิ้นข้างบนเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นมายังไงปู่ก็ยังมองเห็น19เนาะค่ะแต่ว่าด้านล่างเพิ่นว่าด้านล่างปู่มองเห็นมันเป็น330หรือ20นี่แหละเนาะค่ะซึ่งคำภาพาโชคกับลูกศิษย์อีกผู้หนึ่งก็ได้อธิบายผู้ที่มันโทรข้อมาเนาะค่ะ เขาได้เด้ค่ะแต่ว่าแม่ครู่บ่ได้เพราะว่า คำภาพาโชคบ่บอกแม่ค่ะเพราะว่า ถ้าออกจาก
ศูนย์อยู่สองสามมือ
ล่างแล้วแม่ครู่ก็จะบ่ได้รับรู้แม่นบ่คะ
ศูนย์แห้งเลย
แต่พอออกมาแล้วเพิ่นผัดบ่เล่าให้ฟังเนาะค่ะอันนี้คือกะโทษคำภาพาโชคเด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตัวแม่ครู่ก็บ่ได้แต่ว่าลูกศิษย์เพิ่นได้
ค่ะ
ปูละว่า
เนาะค่ะเพิ่นก็
ค่ะ
ศูนย์อยู่สองสามมือศูนย์แห้งว่าซั่นนะว่า
เข้าใจ เพิ่นเข้าใจว่า คำภาพาโชคนี่คงจะเล่าให้แม่ครู่ฟังจังซี่นะเขาเลยบ่เล่าค่ะอันนี้ก็เล่าละเอียดละเด้อค่ะ
ค่ะ
มันจังละเอียด
ถ้าศูนย์อยู่ข้างหน้าจะเป็นหลักร้อยเด้อค่ะจะเป็นหลักร้อยก็คือศูนย์ อันนี้เป็น8เป็น5จังซี่เพราะว่าอันที่1อันที่2เนาะเพิ่นเฮ็ดติ๊กไว้ให้อันนี้เพิ่นก็ติ๊กไว้ให้เนาะค่ะ ถ้าศูนย์ไปอยู่ข้างหลังก็สิเอา6มาแทนเด้อค่ะคือ6เป็นหลักร้อยเนาะค่ะสำหรับของปู่ดำเนาะค่ะแม่ครู่อันนี้คือค่ะผู้ใดบ่ท่านให้แคปไว้เด้อค่ะ ให้แคปไว้นี่คือเป็นที่เพิ่นเขียนให้ได้นี่
เพิ่นเขียนลูกศรให้เลย
ค่ะ อันนี้คือเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะอันนี้เพิ่นเขียนให้แต่แม่ครู่ย่านเนาะค่ะย่านแบบว่าอีหยังมันคือหลายแทงเสียนนะมันเป็นงงๆเสียนไหมค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เด้อที่แม่ครู่เขียนให้และสิให้มึงเลขขันเด้อค่ะ อันนี้คือเลขขันของเพิ่นเพิ่นจะเขียนแบบนี้เด้อค่ะ แต่กับบ่หนีไกลกัน อันนี้คือเลขขันเนาะค่ะ อันนี้เลขขันคู่เพิ่นเด้อ เพราะว่ามี FC หลายๆ คนก็บอกว่าให้โซ่เลขขันเพิ่นแน่เนาะค่ะ แต่เลขขันนี่เพิ่นบ่วงหยังเด้ค่ะรอบนี้บ่วงหยังแต่ว่าเพิ่นเขียนแต่ตัวนี้ลงมาให้ กะมึงเอาพิจารณาเอาเด้อค่ะ เพราะว่า แม่ครูเองกับ มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ มาเล่าให้ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นส่งมันเป็นแบบนี้ล่ะเนาะค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะไต่ตองเอาเด้อ ค่ะ อันนี้คือของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะบ่ท่านก็แคปหน้าจอเอาไปพิจารณามึงเด้อค่ะ
ไปปู่อือลือมีเลขอิหยังบ่ที่ว่าผ่านเข้าไปได้จับได้บ่ครับ
ตอนไปปู่ลือเนาะค่ะ เฮาได้จับปิงป่องเนาะค่ะขอจากปู่ลือว่า เลขปู่ดำจะออกตัวไหน ขอให้ข้าพเจ้า ล่วงไหให้ได้ออกมาตัวนั่นเนาะค่ะแม่ครู่ได้08เนาะค่ะ
อ๋อ
ถ้าผู้ใดได้มึงคลิปตอนที่แม่ครู่ไปอยู่ปู่อือลือก็คงจะเห็นแต่ว่าคำภาพาโชคน่ะทายบ่ทันเพราะว่า แม่ครู่ก็ย่างไปมองหันมองนี้เนาะค่ะคำภาพาโชคก็เลยบ่เห็นตอนที่แม่ครู่ล่วงเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่กับลูกศิษย์ลูกศิษย์จนตกใจคุณเด้อค่ะ ตกใจว่าเฮ้ยอีหยังคือตรงคักแท้จังซี่นะก็คือได้80มาเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเฮาจุดธูป เนาะค่ะ จุดธูป
จุดธูป
ขอตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
ก็ได้82อีกเด้อค่ะ
จุดธูปได้82อีก
ค่ะจุดธูปก็ได้82อีกเด้
อืม
ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณามึงเนาะเพราะว่า มันเป็นอีหยังที่ตรงหันแม่ค่ะก็เหลือแต่ที่ว่าเฮามานั่งลุ้นเนาะค่ะ มานั่งลุ้นว่า เลขของปู่ดำจะเข้าหรือจะหลุดและจะมาตัวนี้บ่เนาะค่ะ
จุดธูปได้628
ค่ะ จุดธูปได้
ได้สามตัวเลยหก
8แล้วก็2แล้วก็
หกอยู่ข้างล่าง
6 ค่ะ6อยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อ
ได้8ได้2 ได้6เลขธูปที่ไปจุดอยู่พุ่นนะจ๊ะ
ภายใน อ่า จุดอยู่หั่น
เพิ่นก็ให้มา82แม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นให้มา82นี่คือเลขธูปที่เฮาไปจุดอยู่ปู่อือลือเนาะค่ะ แล้วตัวแม่ครู่ล้วงไหเนาะค่ะ ได้ลูกปิงปองนั่นก็คือ80เนาะค่ะ
80
โอ
ค่ะมัน
ครับ
้
ตรงกันนั่นแหละแม่ครู่ก็เลยว่า
ตรง
มันคือส
บังเอิญิแท้
บังเอิญแท้จังซี่แม่ค่ะ
เฮ็ดหยังคือสิบังเอิญแท้นะ
แม่ครู่ก็เลย แต่ลอตเตอรี่อยู่พุ่น70 80หลายหลายเลยแม่ครู่ก็ซื้อ
อืม
ค่ะก็ซื้อมาจากศาลปู่อือลือเลยเนาะค่ะก็ซื้อชุดนี้ละสองชุดนะคะ
ครับ
ค่ะเลขของปู่ดำก็จะมีประมาณนี้ละค่ะ
ครับ
โค้ง สุดท้ายแล้วเนาะค่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วก็ให้
ค่ะ
FC เนาะค่ะ เอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองให้ปังๆเด้อค่ะ ในงวดนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณแม่ครู
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ครูค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ